ดูเหล็กมอกดูยังไงอ่าเพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าเวลาเราสั่งงานกับช่างนะครับหรือว่าเวลาเราไปซื้อเหล็กเนี่ยแล้วเขาบอกเราเราว่าเฮ้ยเนี่ยเป็นเหล็กมอกนะอะไรอย่างเงี้ยเราเคยคิดไหมครับว่ามันดูยังไงอ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำเลยนะครับว่าวิธีการดูเหล็กมอกนะครับก่อนอื่นนะครับผมต้องบอกให้ฟังก่อนว่าเหล็กเอ่อมอกนะครับมีสองแบบมีสองประเภทนะครับหนึ่งมอกแบบบังคับนะฮะกับสองมอกแบบไม่บังคับก็เรียกว่ามาตรฐานบังคับกับมาตรฐานไม่บังคับนะฮะมาตรฐานบังคับนะครับจะใช้กับประเภทอะไรครับส่วนมากแล้วมาตรฐานบังคับจะใช้กับเหล็กที่มีความเกี่ยวข้องกับโครงสร้าง โดยตรงนะฮะยกตัวอย่างเช่นตัว C เหล็กเส้นอะไรแบบนี้จะต้องเป็นมาตรฐานบังคับเรียกเลยเลยว่าถ้าซื้อตัว C กับเหล็กเส้นจะต้องเป็นมอกที่ถูกต้องเท่านั้นนะฮะส่วน มาตรฐานที่ไม่บังคับนะฮะก็หมายถึงว่ามอกที่ กับชนิดของเหล็กนะฮะที่ไม่ได้เกี่ยวกับการ เกี่ยวกับโครงสร้างโดยตรงนะฮะตัวนั้นก็จะเป็นมาตรฐานที่เขาจะไม่บังคับซึ่งจะมีความหนาที่หลากหลายต่างกันไปนะครับเดี๋ยวผมพามาดูว่าวิธีดูเหล็กมอกแบบมาตรฐานบังคับดูยังไงครับอ้าวก่อนอื่นเลยนะฮะเหล็กที่เราสั่งนะฮะแล้วถ้าเขาบอกว่าเป็นมอกให้สังเกตอะไรครับหนึ่งให้สังเกต สกรีนบนตัวเหล็กครับผมอ่ะลองดูนะฮะนี่คือตัว C นะครับนี่คือเหล็กตัว C นะฮะสกรีนจะต้องบอกอะไรบ้างหนึ่งจะต้องบอกยี่ห้อครับอ่านี่คือยี่ห้อนะครับสองเลยนะฮะจะต้องบอกอ่าสัญลักษณ์มอกอ่าไอ้นี่ให้ดูใกล้ๆเลยนะฮะสัญลักษณ์มอกที่เป็นมาตรฐานบังคับนะครับจะเป็นตามอกแบบนี้แล้วมีวงกลมล้อมรอบอ่าหลายท่านอาจจะไม่เคยสังเกตถ้ามีวงกลมล้อมรอบตาสัญลักษณ์มอกนั่นหมายความว่าเป็นมาตรฐานบังคับแล้วก็ต่อมานะฮะก็จะเป็นการบอกว่าเป็นมาตรฐานของอะไร ที ไอ เอส ก็คือไทย Standard นะครับผมอ่าแล้วก็มีอ่าเป็นโค้ดของเขานะฮะแล้วก็มีตัวชื่อสินค้าผลิตภัณฑ์มีขนาดชัดเจนนะครับผมมีขนาดและความหนาชัดเจนนะฮะบ่งบอกถึงน้ำหนักต่อกิโลเออน้ำหนักต่อเมตรด้วยนะครับผมอ่าแล้วเอ่อวิธีการผลิตต่างๆนะฮะตัวเนี้ยสกรีนจะชัดเลยนะครับผมนี่คือวิธีการดูเหล็กมอกนะฮะอ่ะทีนี้ มาต่อแล้วถ้าเป็นมาตรฐานแบบไม่บังคับล่ะดูยังไงอ่ะทีนี้มาดูเลยครับผม ตัวนี้นะครับก็เป็นท่อกลมอ่ะตัวนี้ฮะมาทางนี้ครับผม ตัวนี้นะครับเป็นท่อกลมนะฮะเราจะสังเกตว่า นะครับดูเลยฮะ ท่อตัวนี้นะครับจะมีตามอกเหมือนกันแต่จะไม่มีวงกลมล้อมรอบอ่ะลองดูใกล้ๆครับ ดูใกล้ๆเลยเห็นไหม จะไม่มีวงกลมล้อมรอบเพื่อนๆสังเกตนะครับผมจะไม่มีวงกลมล้อมรอบจะเป็นแค่ตามอกเฉยๆถ้าเห็นลักษณะอย่างเงี้ยเรามีสกรีนเหมือนกันเลยนะมีบอกรุ่นมีบอกอ่ะตัวเนี้ยจะเป็น เจ ไอ เอส เจ ไอ เอส คืออะไร เจ ไอ เอส คือมาตรฐานญี่ปุ่นครับผมจะเป็นมาตรฐานญี่ปุ่นนะฮะอ่าแล้วก็จะมีเหมือนกันเลยมีขนาดมีความหนาอะไรระบุชัดเจนทุกอย่างอันเนี้ยคือเหล็กมอกแน่นอนถูกต้องนะครับทีนี้อ่ะมาตรงนี้ถ้าเพื่อนๆนะครับผม รู้สึกว่าไม่มั่นใจนะฮะรู้สึกว่าไม่มั่นใจว่าเอ้ยมีสกรีนมีอะไรแล้วก็จริงนะครับแต่ฉันไม่มั่นใจนะ ฉันจะทำยังไงดีนะครับ ให้ขอใบรับรองมอกเลยครับผมใบรับรองมอกเนี่ยสามารถขอได้นะครับผมใบรับรองจะมีสองประเภทนะครับหนึ่งเป็นใบมอกตาคุดสองนะครับก็จะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าใบ cer หรือว่าใบรับรองสินค้าอย่างนี้นะฮะซึ่งมีมาตรฐานควบคุมอยู่นะฮะแล้วในใบนั้นน่ะก็จะมีการระบุ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เกรดของเหล็กนะฮะเกรดของเหล็กแบบชัดเจนแล้วก็ต้องตรงกับตัวเหล็กด้วยนะครับผมอันนี้คือคำแนะนำสำหรับการดูเหล็กมอกนะครับอ่าสนใจความรู้ดีๆแบบนี้หรืออยากได้ความรู้เกี่ยวกับเหล็กแบบไหนนะฮะสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับกับช่อง เค ที เอ็ม สตีล นะครับ